รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
You and me, we could be on top of the world, and I never wanna be alone again, because we can be so much more when we are together.
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกันทุกคืนวันพุธห้าทุ่มยี่สิบนาทีนะครับ
ใช่ค่ะ พบกับ Cool Teen Activities และอัปเดตเรื่องราวต่างๆ ของ วัย Teen Age กับพวกเราในรายการ Teen Club ค่ะ
Teen Club นะครับ ครับตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่ Flow House นะครับ เราจะพาเพื่อนๆมาเล่น Flow Riding กันนะครับ
ใช่ค่ะ แต่นี่ตื่นเต้นมาก ๆ เลยค่ะ เพราะนี่คือ first time ที่เจนี่จะได้ลองเล่นดูค่ะ
First time เหรอเนี่ย
อือฮึ
ไม่เคยเล่นมาก่อนเหรอ
ไม่เคย
โอ้
เข้ามาพี่วิน แล้วเข้าไปข้างในกันดีกว่า
ไป
ช่วง Teen Trip สนับสนุนโดย Pioneer ดี เจ โห พี่วินรู้สึกเหมือนอยู่แถวริมทะเลเลยอะ
ใช่ปะ
ใช่ค่ะ เหมือนอยู่ on holiday ด้วยนะ
อืมนี่นะไม่ต้องไปไหนไกลเลยเนี่ย ถ้าเกิดเล่นไม่เป็นนะเขามี instructor สอนให้เล่นด้วย
โห โอเคเลย perfect เลยค่ะ
ไปเล่นกันเลยปะ
ไปเลย
ครับตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับ instructor ของ Flow House นะครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สำหรับคนที่ใหม่มากๆ หรือไม่เคยเล่นมาก่อนอย่างพวกเราจะต้องทำยังไงคะ
ครับ
ก็อันดับแรกนะครับ จะเป็นเรื่องเสื้อผ้าหรือว่าการแต่งกาย
เสื้อผ้า
ใช่หรือการแต่งกายก็จะเป็นเสื้อยืด
ชุดว่ายน้ำใช่ไหมครับ
ใช่เสื้อยืดแบบนี้ก็ได้กางเกงขาสั้นสำหรับใส่เล่นน้ำแบบนี้นะครับอย่างเงี้ย
แล้วแบบนี้คะ
ได้ครับถือว่าดีเลย ถือว่าจะเป็นชุดว่ายน้ำแบบที่ใส่ในสระว่ายน้ำก็ได้นะครับ
ครับ
แต่ถ้าเป็นบิกินี่เนี่ยจะไม่แนะนำ
ทำไมอะคะ
ได้เพราะว่าน้ำมันเอ่อ wave มันค่อนข้างแรงใช่อาจจะหลุดได้อะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ๋อ
แล้วก็ขั้นตอนต่อไปก่อนการเล่นก็คือ การ warm up หรือว่าการยืดเส้นยืดสายเหมือนกับก่อนที่เราจะเล่นกีฬาทุกชนิดทั่วไป
ครับ
นะก็ต้องมีการยืดเส้นยืดสายอย่างน้อย ห้าถึงสิบ นาที
ต้อง warm up นะคะ
แค่นั้นเองครับผมอุปกรณ์ตัวแรกคือ
ครับ
bodyboard
ครับ
ตัวนี้หรือ
bodyboard
boogie board นะครับ bodyboard หรือ boogie board เนี่ยจะเหมาะสำหรับคนที่ไม่เคยเล่น
พวกเราใช่ไหมครับ
ของพวกเรา
ใช่ครับอย่างพวกเรานี่เลยก็จะเริ่มเล่นตัวนี้ก่อน
ครับ
ใช่จะเล่นได้ง่ายกว่า
ง่ายกว่า
บอร์ดตัวนี้จะใช้เล่นในลักษณะท่านอนกับท่านั่ง
นั่งนอน
ใช่ครับท่านอนก็เหมือนนอนลงไปแค่นั้นเองนอนลงไปแล้วก็บังคับด้วยการใช้อย่างนี้นะครับบังคับด้วยการใช้ข้อศอกกับหัวไหล่ซ้ายขวา
กดใช่ไหมครับ กดลงไปอย่างเดียว
ใช่ครับกดลงไปแค่นั้นเองใช่ใช่ครับแล้วก็เป็นท่านั่งคุกเข่าครับจะเป็น
ครับ
step ต่อไปของการเล่นตัวนี้
ครับ
ครับ
อันนี้คือง่ายสุดใช่ไหมคะ
อันนี้คือง่ายกว่า
ง่ายกว่า
ใช่ง่ายกว่าตัวบอร์ดตัวนี้จะเป็นบอร์ดสำหรับยืนใช่
ตัวบอร์ดนะคะ
ยืนใช่ไหมครับ
ใช่ครับสำหรับยืนเล่นเหมือนเราเล่นกีฬาเหมือนเราเคยเห็นกีฬาพวกสเก็ตบอร์ดหรือว่า
เหมือนสเก็ตบอร์ดอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
อ๋อ
surfboard อะไรเงี้ยครับก็จะเป็นตัวบอร์ดตัวนี้จะให้เล่นก็ต่อเมื่อเราผ่านการเล่นตัว bodyboard
ผ่านนี้แล้ว
และ
มาแล้วใช่ครับก็คือเหมือน
เล่นอันนี้ก่อนใช่ไหมคะ
เราได้มี basic พื้นฐาน
เราถึงจะมายืนเล่นต่อได้
ใช่ครับเพื่อลดอาการบาดเจ็บลงไปนะครับให้เราคุ้นเคยกับกีฬาใช่ใช่ครับเอ่อผู้ฝึกสอนหรือว่า
ครับ พวกนี้ก่อน
instructor เนี่ยเขาจะมีวิธีการช่วยในการเริ่มเล่นตัวนี้
เริ่มยืนใช่ไหมครับ
ใช่โดยการใช้เชือกนะครับแล้วก็จะยืนจับเชือกให้จับเพื่อช่วยในการทรงตัวนะครับ
อ๋อใช้เชือกให้จับให้จับ จะได้ง่ายขึ้น
ใช่จะได้ง่ายขึ้น
ความเคยชินใช่ไหมครับเคยชิน
ใช่ครับใช่ครับอ่าถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราลงไปเจอ instructor ตัวจริงกันเลยดีกว่า
ได้ครับ
โอเคค่ะ
โอเค
สนุกมากๆเลยค่ะเพื่อนๆแต่นี่ว่าแต่นี่ต้องกลับมานี่เร็วๆนี้แน่นอนเลยค่ะ
ขนาดนั้นเลยเนี่ย
ใช่ดิแต่นี่ชอบชอบสนุกจริงๆช่วง
โอ้โห
Teen Taste
ครับตอนนี้นะครับเราก็ยังอยู่ที่ Flow House นะครับ
ใช่ค่ะ แต่ว่าเราไม่ต้องไปไกลเลยนะคะ เพราะที่นี่มีรีสอร์ทให้สองโซนเลยนะคะ
อืมเมื่อกี้นะครับก็ไปแอบดูเมนูมาแล้วครับ มี choice ที่โอเคอยู่หลาย choice นะครับ โดยเฉพาะ choice ที่ recommend จากเชฟที่แนะนำมาให้นะครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเชฟสมคิดจันทมีครับ อยู่ที่ Chang Surf Bar Flow House Bangkok ครับ เมนูอาหารทางเราเป็นสไตล์โซนเอเชียครับ เราได้รับเกียรติจากเชฟกระทะเหล็ก เชฟธรรมศักดิ์ชูทอง ให้ช่วยมาออกเมนูอาหารให้ครับผม ก็มีแคลิฟอร์เนีย crab cake ครับเอ่อเซี่ยงไฮ้เพสโต้ ไก่ย่างอินโดครับ
นี่เลยค่ะ choice ของเชฟค่ะ
ใช่ครับ
อันนี้คืออะไรคะ
แคลิฟอร์เนีย crab cake ครับ
มันคืออะไรคะ
เอ่อคือเนื้อปูครับมาปั้นเป็นเป็นก้อนก็คือทอดมันปูอะครับ
ข้าวมันปูอ๋อไม่เคยกินเลยครั้บเนี่ย
โอ อืมแล้วซอสคืออะไรคะ
แล้วซอส
เอ่ออันนี้คือ mango chutney ครับทำมาจากมะม่วง มา
มะม่วงนะคะ
มาเคี่ยวกับน้ำตาลครับ
อ๋อกลายเป็นแบบนี้
มะม่วงกับปูแปลกนะคะแต่ว่าดูน่าทานมากเลยค่ะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
แล้วซอสอันนี้ดูเหมือนจะเผ็ดนิดๆใช่ไหมคะ
เอ่อครับเผ็ดนิดหน่อยครับแล้วก็จะมีหวานด้วย
หวานด้วยนะคะ
ครับ
อันนี้ดูเขียวเหมือนเหมือน
สาหร่ายนั่นแหละ
เหมือนสาหร่ายเลยใช่อันนี้มันคืออะไรคะ
อ๋อไม่ใช่สาหร่ายนะครับเป็นโหระพาครับเป็นซอสโหระพาปั่น
โหระพา
ครับ
โหระพานะคะ
ใช่ครับ
มันมีรสชาติยังไงคะ
อืมจะ หอมโหระพาแล้วก็กลมกล่อมด้วยมีเราปรุงรสไปแล้วก็มีชีสครับ
อ๋อสีขาวๆใช่ไหมครับที่
มีชีสนี่
ใช่ครับผม
ผมกำลังน่าทานมาก
อืมแล้วซอสอันนี้ คืออะไรคะ
อันนั้นเป็นเอ่อชิลลี่ซาลซ่าครับ จะ
เผ็ดใช่ไหมคะ
ใช่ครับจะออกเผ็ดเปรี้ยวครับ
เผ็ดเปรี้ยวนะคะ อันนี้คืออะไรคะ
อันนี้เป็นไก่ย่างอินโดครับ
ไก่ย่างอินโดอินโดนีเซียเลยคะ
อินโดนีเซียใช่ไหมครับ
ใช่ครับอินโดนีเซีย
โอ้แล้วที่มันนี่มันคือซอสใช่ไหมคะหรือ
ใช่ครับอ่าแต่งหน้าไก่ด้วยครับ แล้วก็เพิ่มรสชาติครับ
แต่งหน้าด้วยครับ
เป็นซาลซ่าครับ
ซอสซ่าใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วที่อยู่ในถ้วยนี้คืออะไรคะ
คือสลัด กาโดกาโดครับ
กาโดกาโด
กาโลกาโด
ครับ ทำมาจากผักลวก ผักขมลวก แล้วก็กะหล่ำลวก มาคลุกซอสถั่ว
อืม
อืม
ครับ รสชาติจะออกหวานๆแล้วก็หอมถั่วครับ
หอมถั่วด้วย
ของถั่วใช่ไหมคะ
ใช่
ก็นี่ครบเลยใช่ไหมครับหลายทั่วมุมโลกนะฮะ
ใช่ครับ
เมนูพวกนี้นี่มาจากอันนี้อะไรนะฮะ
<laughs> เออมีแคลิฟอร์เนียใช่ไหมคะ
อันนี้แคลิฟอร์เนียครับ
แคลิฟอร์เนีย
แล้วอัน
อันนั้นเซี่ยงไฮ้
เซี่ยงไฮ้
นี้เซี่ยงไฮ้กับ
เพสโต้
ก็อินโดนีเซีย
อินโดนีเซียค่ะ
ใช่
ครับนี่นะครับก็เป็นเมนูที่เด่นที่สุดของ Flow House นะครับใครที่มา Flow House แล้วไม่ได้ลองทานนี่คือพลาดเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ที่นี่ช้าง Surf Bar at Flow House Bangkok ค่ะ
ครับ
เชฟคะ เราขออนุญาตชิมกันเลยได้ไหมคะ
ครับ เชิญตามสบายครับ
เย
เว้ยเอาอันนี้ดีกว่า
่ โอเค นี่นะ นอกจากจะมีอาหารอร่อยๆแล้ว ยังมีมุมให้ช้อปปิ้งด้วยนะคะ ช่วง Teen Trend On the Street Today เพื่อนๆ คนไหนจะแต่งตัวได้คลิกที่สุด นี่คือช่วง Teen Trend นะคะ
ตอนนี้เราอยู่แถวสุขุมวิทนะครับ
ใช่ค่ะ เรามาพูดคุยกับเพื่อนๆ ในเรื่องราวของแฟชั่นกันค่ะ
ไม่ทราบว่าชื่ออะไรครับ
ชื่อมิวสิกครับผม
โอ้ชื่อเท่มากเลยครับ
Music ชื่อเท่มากๆเลยนะคะ
ขอบคุณครับ
ชอบฟังเพลงเหรอคะ
อ่าชอบครับชอบมากครับ
แล้วปกติจะฟังเพลงแนวไหนอะครับ
อ่าหลักๆนะฮะจะเป็น อาร์ แอนด์ บี Hip Hop อ่าเป็นแจ๊สโซลหลายๆแนวนะครับ
เยอะมากๆเลยนะคะ
ใช่
แล้ว outfit ที่ใส่วันนี้เรียกว่าแนวอะไรคะ
อ่าคงจะเป็นแนวฮิปฮอปนะฮะแต่ว่าคือเป็นคนที่ชอบผสม
Mix and Match
อ่า ใช่ครับเป็นเป็น hood เป็นกางเกงยีนอะไรอย่างงี้แล้วก็
แหวก
high top อะไรอย่างงี้
แล้วชอบเต้นฮิปฮอปเหรอคะเลยใส่แบบนี้
ชอบมากครับฮิปฮอปใช่ไหม
ได้ฮิปฮอปเออ
อ่า
<laughs> ชอบสีม่วงเหรอคะ
อ่าส่วนตัวก็ชอบนะครับก็คือสีที่ชอบจะมีจะมีม่วงจะมีแดงมีทองมีสีขาวคือเป็นคนที่ชอบ mix อะ mix ไปเรื่อย
Mix and Match
แล้วเป็นคนที่ชอบตามแฟชั่นหรือว่าจะตามตัวเองว่าตัวเองชอบอะไรหรือเปล่า
ใช่ ตามไหมตามแค่ครึ่งเดียวครับเราเราเราตามในสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันน่าจะโอเคเนาะและอีกห้าสิบเปอร์เซ็นต์เราคงความเป็นตัวเราไว้ดีกว่า
อืมใช่ค่ะ
ใช่
ผมชอบรองเท้าพี่มากเลยอะครับพี่ได้มาจากไหนอะครับ
เออขอบคุณครับ อ่าได้มาจากห้างครับซื้อมาแต่โชคดีได้มาตอนเซลล์
อ๋อ
โอ้
อ่
อ๋อ
good choice เลยนะคะ
าใช่
ดีมากเลยค่ะ ได้ตอนเซลล์
ถ้าเกิดให้เลือกเนี่ยมีสไตล์ไหนที่พี่อยากลองใส่ดูบ้างครับ
โอ้โหสไตล์ไหนเหรอ
ครับ
จริงอ่ะนี่นี่นี่จริงจังใช่ไหมเนี่ยคงจะต้องเป็นแนวแบบคุณชายดีไหมเพราะว่าแต่งตัวอย่างนี้ตลอดไงคือ
ครับ
เราน้อยมากที่จะใส่แบบสูทใส่สแล็กอะไรเงี้ยคงเป็นคุณชายนะอยากลองคุณชายมากกว่า
โห ไม่เหมือนที่ใส่วันนี้เลยนะคะ
<laughs>
ขอบคุณคุณมิวสิกมาก ๆ เลยนะคะที่มาพูดคุยกับเพื่อนๆ
ครับผม
Teen Club ค่ะ เราได้ไอเดียมาเยอะเลยค่ะ
ครับ
วันนี้นะครับเราอยู่กับคุณจ๋าครับ
เราขอคุยด้วยแป๊บหนึ่งนะคะ
ได้ค่ะ
วันนี้แต่งตัวสวยขนาดนี้จะไปเที่ยวไหนอะครับ
จะไปช้อปปิ้งแถวเนี้ยค่ะ ไปเดิน
อ๋อ
อ๋อเป็นคนชอบช้อปปิ้งเหรอคะ
เล่นค่ะ ใช่ค่ะ ชอบเดินดูของอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วตามเทรนด์แฟชั่นต่างๆเปล่า
ก็ส่วนมากไม่ค่อยได้ตามอะค่ะ แบบว่าเดินไปเจอสวยก็ซื้อเลยค่ะ
อ๋อ
แล้วปกติชอบแต่งแนวไหนอะครับ
ปกติแต่งได้ทุกแนวค่ะ แล้วแต่โอกาสว่าเราจะไปที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไปซื้อที่แหล่งที่มันถูกอะค่ะ แล้วเราจะได้ของสวยด้วยแล้วก็ถูกด้วยค่ะ
อืม good idea มากๆเลยนะคะ แล้วเป็นคนที่จะชอบใส่เครื่องประดับ
แล้ว
จริงๆ เครื่องประดับก็ชอบใส่ค่ะ แล้วแต่ว่าชุดไหนมัน mix กับเครื่องประดับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะหยิบมาใส่
แล้วชอบชอบกระเป๋าเปล่าคะ
ชอบค่ะ เป็นคนชอบใส่กระเป๋า เพราะว่าเราเป็นผู้หญิงก็จะชอบมีของเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยชอบมีกระเป๋าไว้ค่ะ
อืมจริงค่ะ
ที่อยากลองใส่ก็อยากลองใส่แนววินเทจดูอะค่ะ เพราะว่า
อ๋อวินเท
ดู
จ
ยังอยู่
ย้อนยุคดีใช่ค่ะ
ใส่หมวกนี้ก็ได้นะคะ ออกแนววินเทจนิดนึง เป็นคนตามแฟชั่นต่างประเทศเปล่า
จริงไม่ค่อยได้ดูแฟชั่นต่างประเทศเท่าไหร่ค่ะ แต่แบบว่าจะชอบดูแบบว่าไปเจอเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยก็ซื้อตามมาค่ะ
วันนี้ขอบคุณคุณจ๋าที่มาพูดคุยเรื่องแฟชั่นกับเรามากๆนะครับ
ใช่ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
เราได้มาอัปเดตเทรนด์ใหม่ๆกันแล้วนะคะ
ใช่ครับ แล้วก็ได้เพิ่มสไตล์การแต่งตัวด้วย
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกสัปดาห์หน้านะคะ
ช่วง School Trip
Hi
Hello
ตอนนี้เพื่อนๆอยู่กับจันและมินนี่ในรายการ Teen Club ช่วง School Trip นะคะ
เราได้รับหน้าที่พาเพื่อนๆทัวร์ในโรงเรียน K P I S International School ที่ที่พวกเราเรียนอยู่นั่นเองค่ะ
และวันนี้เรื่องราวในโรงเรียนพวกเราที่เป็นที่สนใจของทุกคนก็คือ Art Exhibition และ Auction ค่ะ
เราจัดแสดงภาพศิลปะของเพื่อนๆ นักเรียนที่นี่ให้ทุกคนได้ชมและ auction ภาพที่ชอบได้ค่ะ
พวกเราไปเดินดูกันเลยดีกว่าค่ะ
Art is something that should be displayed, shared, and appreciated. This is the third silent auction at K P I S.
The students really enjoy having their work displayed and they experience a sense of achievement. This project starts every year at the beginning of the third quarter, with the students planning, discussing their individual ideas with me. Then once approved, they have until the end of the third quarter to finish their artwork and put it for display. By having a silent auction, it's not only the art teacher that gets to see and assess the students' artwork. Friends, parents, and other teachers all get involved and all have an opportunity to compliment the students' work by bidding for it. I think you'll agree that all the students have worked very hard and succeeded in producing some very fine work well done.
นี่ของสเตฟนี่นา
สวยจังเลยอ่ะ
แต่เราชอบอันนี้
อืม สวยจริง
เอ๊ะ แล้วของจันอยู่ไหนอะ
ๆ ไม่เอาไม่เอา
ให้เราดูหน่อยสิแค่นี้เอง พี่อายไปได้
งั้นกลับไปหาสเตฟานีกับพี่จีนกันเลยดีกว่าค่ะ บาย
บาย
ช่วง Teen Idol สนับสนุนโดย Coventry Net ตอนนี้เพื่อนๆอยู่ในช่วง Teen Idol นะคะ Idol ของเราวันนี้คือพี่เบนซ์ มนัญญานะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เราสองคนมี สามคำถามที่จะถามพี่เบนซ์นะคะ
ค่ะ
ตอนที่พี่เบนซ์เป็นวัยรุ่นเป็น Teen Age นะคะ
ค่ะ
พี่เบนซ์ชอบทำอะไรเป็น hobby คะ
เอ่อชอบทำอะไรเหรอคะ ของพี่ก็เข้าวงการมาตั้งแต่เด็กแล้วเนาะ พี่ก็จะทำงานตั้งแต่เด็กเลยค่ะ <laughs> ทำงานค่ะ ทำงานตั้งแต่เด็กใช่ค่ะ แต่ก็ยังพอมีเวลาว่างอยู่ เพราะว่าก็ยังเป็นวัยรุ่นอยู่เนาะ วัยเด็กอยู่ก็ยังมีพอมีเวลาไปเรียนค่ะ
เรียน
ใช่
ช่วง teenage มีเหตุการณ์อะไรที่พี่เบนซ์จดจำได้ดีที่สุดครับ
จดจำได้ดีที่สุดเหรอคะเอ่อในช่วงนั้นอย่างที่บอกว่าพี่ก็ทำงานเนาะ พี่ก็จะจดจำในช่วงเวลาในการทำงานนะคะ แล้วก็สนุกในการทำงาน แล้วก็สนุกกับเพื่อนๆในกองถ่าย
แล้วพี่เบนซ์มีอะไรที่จะแนะนำพวก teenage วัย teenage อย่างพวกเราไหมคะ
อ๋อ วัยน้องๆใช่ไหมวัยนี้ใช่ไหมก็ถ้าบางคนนะคะที่ยังไม่ทำงานก็ยังอยู่ในช่วงของวัยเรียนใช่ไหมอันนี้ก็อาจจะเข้าเข้าทำงานละเนาะถ้าอยู่ในช่วงวัยเรียนก็ขอให้ตั้งใจเรียนนะคะแล้วก็พอแบ่งเวลาไปอ่านหนังสือแบ่งเวลาไปทำกิจกรรมที่ตัวเองชอบนั่นก็คือถ้าชอบในการเป็นพิธีกรก็ไปเรียนเพิ่มเติมให้มันดีขึ้นชอบในการร้องเพลงก็ไปเรียนร้องเพลงให้มันดีขึ้นค่ะแล้วก็ถ้าถ้าถ้า เอ่อชอบในการแสดงอย่างเงี้ยก็ไปเรียนเพิ่มเติมแล้วก็หาเวลาไปออกกำลังกายเพื่อสุขภาพที่แข็งแรงด้วย
ใช่ค่ะ
สุดท้ายนี้พี่เบนซ์มีผลงานอะไรที่จะฝากให้เพื่อนๆ Teen Club ได้ติดตามไหมครับ
เอ่อผลงานเหรอคะก็ฝากผลงานละครแล้วกันนะคะเรื่องดั่งไฟใต้น้ำนะคะเล่นกับพี่พีททองเจือด้วยนะคะก็ไปดูแล้วกันว่าพี่เล่นเป็นบทอะไรนะคะเห็นหน้าหวานๆอย่างนี้ก็รับบทร้ายตลอดนะคะแล้วก็มีพิธีกรด้วยค่ะพิธีกรรายการเมาส์หลุดโค้งนะคะรายการเมาส์เมาส์ข่าวบันเทิงค่ะ
เพื่อนๆก็ช่วยติดตามงานของพี่เบนซ์ด้วยนะครับ
ค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะพี่เบนซ์
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เราสองคนมี gift voucher จาก Look Spa Bag ซอยอารีให้พี่เบนซ์ด้วยนะคะ
อ้าว thank you
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
รู้ป่ะ ตอนนี้มันหมดเวลาแล้วนะ
เหรอแป๊บเดียวเองนะ
ใช่ แต่ไม่เป็นไร เพราะเดี๋ยวเรามาเจอกันอีก next week จริงไหม
ใช่ครับ
อืม เดี๋ยวเราไปดูกันว่า next week เราจะทำอะไรบ้างนะคะ
บ๊ายบาย